พระเจ้าจอมราชาเราโมทนาความรักพระองค์ดำรงนิรันดร์ พระองค์ทรงดีและทรงอยู่เหนือทุกสิ่ง ความรักพระองค์ดำรงนิรันดร์ เราร้องสรรเสริญ พระทรงฤทธิ์โอบล้อมชีวิตความรักพระองค์ดำรงนิรันดร์ พระองค์ประทานให้ชีวิตใหม่ความรักพระองค์ดำรงนิรันดร์เราร้องร้องด้วยกัน สรรเสริญเราร้อง เราร้องสรรเสริญพระเจ้าพระองค์ทรงสรรเสริญชั่วนิรันดร์ทรงฤทธา ชั่วนิรันดร์ทรงอยู่กับเราชั่วนิรันดร์และนิรันดร์นิจนิรันดร์ จากดวงตะวันขึ้นจนลาลับไป ความรักพระองค์ดำรงนิรันดร์ พระคุณพระองค์ทรงนำเราก้าวไป ความรักพระองค์ดำรงนิรันดร์ใช่ เราร้องสรรเสริญเราร้อง เราร้องสรรเสริญพระเจ้าเราพระองค์สรรเสริญชั่วนิรันดร์ทรงฤทธา ชั่วนิรันดร์ทรงอยู่กับเรา ชั่วนิรันดร์และนิรันดร์ชั่วนิรันดร์พระองค์สรรเสริญชั่วนิรันดร์ทรงฤทธา ชั่วนิรันดร์ทรงอยู่กับเรา ชั่วนิรันดร์และนิรันดร์นิจนิรันดร์ ผมร้องด้วยกัน ผมร้องสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันในเช้านี้ โอ้ร้องด้วยกัน โอ้ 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 บอกด้วยกันว่าความรักนิจนิรันดร์ ความรักพระองค์ดำรงนิรันดร์ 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 ความรักพระองค์ดำรงนิรันดร์ใช่ด้วยความมั่นใจความรักพระองค์ดำรงนิรันดร์เป็นจริงเสมอในชีวิตของเรา
รักพระองค์ดำรงนิรันดร์
ความรักพระองค์ดำรงนิรันดร์ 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 ความรักพระองค์ดำรงนิรันดร์อีกครั้งหนึ่ง ความรักพระองค์ดำรงนิรันดร์ ความรักพระองค์ดำรงนิรันดร์สุดท้าย ความรักพระองค์ดำรงนิรันดร์ ความรักพระองค์ดำรงนิรันดร์เราร้อง เราร้องสรรเสริญเราร้องสรรเสริญ ชั่วนิรันดร์พระองค์สรรเสริญชั่วนิรันดร์ทรงฤทธา ชั่วนิรันดร์ทรงอยู่กับเราชั่วนิรันดร์และนิรันดร์ชั่วนิรันดร์ชั่วนิรันดร์พระองค์สรรเสริญชั่วนิรันดร์ทรงฤทธา ชั่วนิรันดร์ทรงอยู่กับเราชั่วนิรันดร์และนิรันดร์ชั่วนิรันดร์ชั่วนิรันดร์พระองค์สรรเสริญใช่ชั่วนิรันดร์ทรงฤทธาชั่วนิรันดร์ อยู่กับเราชั่วนิรันดร์และนิรันดร์นิจนิรันดร์เราร้องด้วยกัน โอ้ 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 สรรเส เสริญพระเจ้าด้วยกันโห่ร้องสรรเสริญถึงพระบิดาด้วยกัน
สรรเสริญพระเจ้าอาเมน เช้าวันนี้ไม่ว่าเราจะเจอสิ่งใดมาพระบิดาจะเยียวยาทุกสิ่งอาเมน มา ในเช้าวันใหม่ความหวังเชิดชายเรายงพระนามเพ่งมองพระองค์พระหัวใจเราให้เหมือนพระองค์ในทางที่เดินทรงประทับอยู่ด้วยไฟที่มีในใจเปี่ยมด้วยความหวังความรักพระองค์จะไฟขึ้นใหม่จะทางมืดมนวันนี้สดใสทรงเป็นดังไฟ ใจฉันนะ ทรงประทับไม่ทิ้งไปความรักพระองค์ในใจทรงเคียงกายไม่ห่างไกลทรงใส่ใจในทุกๆวันทรงประทับไม่ทิ้งไปความรักพระองค์ในใจทรงเคียงกายไม่ห่างไกลทรงใส่ใจในทุกๆวัน พระเจ้าสถิตอยู่ด้วยกับเราเสมอแล้ว ทรงพระชนอยู่ทรงพระชนอยู่ทรงอยู่ในใจทุกเวลา
ทรงพระชนอยู่ทรงพระชนอยู่ทรงอยู่ในใจทุกเวลา
ใช่ สรรเสริญพระเจ้าสุดที่รักของเรา พระบิดาผู้คอยปกป้องหัวใจของเราไว้ ฮาเลลูยา มา ไฟที่มีในใจเป็นด้วยความหวังความรักพระองค์จะไฟขึ้นใหม่จากทางมืดมนวันนี้สดใสทรงเป็นดังไฟแห่งชัยชนะ ทรงประทับไม่ทิ้งไปความรักพระองค์ในใจทรงเคียงกายไม่ห่างไกลทรงใส่ใจในทุกๆวันทรงประทับไม่ทิ้งไปความรักพระองค์ในใจทรงเคียงกายไม่ห่างไกลทรงใส่ใจในทุกๆวัน ทรงพระชนอยู่ทรงพระชนอยู่ทรงอยู่ในใจทุกเวลาทรงพระชนอยู่ทรงพระชนอยู่ทรงอยู่ในใจ
ทรงอยู่ในใจเรา ทรงพระชนอยู่ทรงพระชนอยู่ทรงอยู่ในใจทุกเวลา ทรงพระชนอยู่ทรงพระชนอยู่ทรงอยู่ในใจทุกเวลา
ยกมือขึ้นมา
พระเจ้า ฮาเลลูยา ชั่วนิรันดร์และนิรันดร์ นิรันดร์ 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 ในความรักใช่นิรันดร์ นิรันดร์ นิรันดร์ ในความรักนิรันดร์นิรันดร์ นิรันดร์ในความรักนิรันดร์นิรันดร์ นิรันดร์เรามั่นใจทรงประทับไปที่ไปความรักพระองค์ในใจทรงที่ใจไปหันใจทรงใจใช้ทุกวันทรงประทับไปที่ไปความรักพระองค์ในใจทรงที่ใจไปหันใจทรงใจใช้ทุกวัน ทรงพระชนอยู่ทรงพระชนอยู่ทรงอยู่ในใจทุกเวลาทรงพระชนอยู่ทรงพระชนอยู่ทรงอยู่ในใจทุกเวลา
ทรงพระชนอยู่ทรงพระชนอยู่ทรงอยู่ในใจทุกเวลาทรงพระชนอยู่ทรงพระชนอยู่ทรงอยู่ในใจทุกเวลา
เอเมน บอกกับหัวใจของเราว่า บอกกับหัวใจของเราด้วยกัน ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา ตบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน
สรรเสริญพระเจ้า เอเมน สรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา ใช่ในเช้าวันนี้ เราทั้งหลายอยู่ที่นี่ในฐานะที่เป็นบุตรของพระองค์ เราทั้งหลายอยู่ที่นี่ ในฐานะที่พระองค์เป็นพระบิดาของเรา และในพระวจนะของพระองค์ได้บอกว่า มีหรือ ที่เมื่อบุตรขอขนมปัง และพ่อของเขาจะเอาก้อนหินให้ แล้วมีหรือ ที่พระบิดา จะไม่ทรงเลี้ยงดูบุตรของเขาเป็นอย่างดี จงมองดูนกในอากาศ มันไม่ต้องเก็บเกี่ยว มันไม่ต้องสะสมสิ่งต่างๆไว้ แต่พระบิดาในสวรรค์ ยังทรงเลี้ยงดูฝูงนกเหล่านั้น แต่ว่าท่านประเสริฐกว่านกนั้นไม่ใช่หรือ ท่านเป็นบุตรของพระเจ้าไม่ใช่หรือ ในเช้านี้เราจะนมัสการด้วยกัน ให้เราจะเชื่อว่าพระเจ้าเป็นพระบิดาของเรา พระองค์เป็นพระบิดาผู้ทรงนิจนิรันดร์ พระองค์เป็นพระบิดาผู้เต็มไปด้วยความประเสริฐ พระองค์เป็นพระบิดาผู้เต็มไปด้วยความเมตตาและพระคุณ และมากกว่านั้นคือพระคุณของพระองค์ดำรงนิรันดร์ในชีวิตของเราทุกคน ดวงจันทร์ดวงดาวมืดมน สวรรค์ยามเช้าเศร้าหม่น องค์พระผู้ไถ่โลกา พลีพระชน ถูกตรึงบนไม้กางเขน โลหิตพระองค์หลั่งริน ทรงรับแบบทุกความบาปที่พระองค์ เมื่อลมหายใจสุดท้าย สวรรค์ต้องยอมเจ็บปวด ความมืดฝังร่างพระบุตร ของพระ องค์ ที่ในแดนมรณะ พระองค์พิชิตความตาย ทำลายอำนาจซาตานชั่วนิ รันดร์ แผ่นดินเริ่มสั่นสะเทือน ประตูอุโมงค์เคลื่อนไป ความรักพระองค์มีชัยนิจนิ รันดร์ อำนาจความตายพ่ายแพ้ต่อองค์พระเยซูคริสต์ราชาผู้คือพระชนชั่วนิรันดร์ทรงพระสิริ ชั่วนิรันดร์เรายกพระนามชั่วนิรันดร์พระเยซูยังทรงพระชนยังทรงพระชนแผ่นดินเริ่มสั่นสะเทือน แผ่นดินเริ่มสั่นสะเทือนประตูอุโมงค์เคลื่อนไปความรักพระองค์มีชัยนิรันดร์อำนาจความตายพ่ายแพ้ต่อองค์พระเยซูคริสต์ราชาผู้คือพระชนชั่วนิรันดร์ทรงพระสิริชั่วนิรันดร์เรายกพระนาม พระเยซูยังทรงพระชนยังทรงพระชน ชั่วนิรันดร์ทรงพระสิริชั่วนิรันดร์เรายกพระนามชั่วนิรันดร์พระเยซูยังทรงพระชนยังทรงพระชน ทรงพระชน ความรักพระองค์นิรันดร์นิรันดร์นิรันดร์ในความรักพระองค์ นิรันดร์ในความรักพระองค์ ความรักพระองค์โอบล้อมชีวิตของเรา ความรักพระองค์โอบล้อมชีวิตของเรา โอบล้อมชีวิตของเรา เราร้องฮาเลลูยา
เราร้องฮาเลลูยา เราร้องฮาเลลูยา องค์พระเยซูมีชัย เราร้องฮาเลลูยา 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 องค์พระเยซูมีชัย เราร้องฮาเลลูยา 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 องค์พระเยซูมีชัย เราร้องฮาเลลูยา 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 องค์พระเยซูมีชัย
เราร้องฮาเลลูยา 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 องค์พระเยซูมีชัย เราร้องฮาเลลูยา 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 องค์พระเยซูมีชัย เราร้องฮาเลลูยา เราร้องฮาเลลูยายกมือขึ้นด้วยกันยกมือขึ้นสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันในเช้านี้พระเยซูมีชัยเราร้องฮาเลลูยา เราร้องฮาเลลูยา เราร้องฮาเลลูยา องค์พระเยซูมีชัย ชั่วนิรันดร์ทรงพระสิริ ชั่วนิรันดร์เรายกพระนามชั่วนิรันดร์พระเยซูยังทรงพระชนม์ยังทรงพระชนม์ชั่วนิรันดร์ทรงพระสิริชั่วนิรันดร์เรายกพระนามชั่วนิรันดร์พระเยซูยังทรงพระชนม์ยังทรงพระชนม์ ยังทรงพระชนม์ยังทรงพระชนม์พระนาม พระเยซูทรงพระชนม์พระ คงอยู่ความรักพระ
ยังทรงพระชน
ความรักพระยังคงอยู
ยังทรงพระชน ยังทรงพ่ระชนยังทรงพระชน ชั่วนิจนิรันดร์ ชั่วนิรันดร์
พระทรงพระชนอยู่ ความรักพระองค์นิรันดร์ ความรักพระองค์มั่นคง นิรันดร์ในความรักของพระองค์ ในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสดุดี บทที่ 63 ได้กล่าวว่า ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะแสวงหาพระองค์ จิตใจของข้าพระองค์กระหายหาพระองค์ เนื้อหนังของข้าพระองค์กระเสือกกระสนหาพระองค์ ในแผ่นดินที่แห้งแล้งและอ่อนระโหย ที่ซึ่งไม่มีน้ำเช่นนั้นแหละ ข้าพระองค์เคยเห็นพระองค์ในสถานนมัสการ เห็นฤทธานุภาพและพระสิริของพระองค์ เพราะว่าความรักมั่นคงของพระองค์ก็ดีกว่าชีวิต และริมฝีปากของข้าพระองค์จะยกย่องพระองค์เช่นนั้นแหละ ข้าพระองค์จะถวายสาธุการแด่พระองค์ ตราบที่ข้าพระองค์มีชีวิตอยู่ ข้าพระองค์จะชูมือต่อพระนามของพระองค์ และจิตใจของข้าพระองค์จะอิ่มหนำดังได้กินอาหารชั้นเลิศ และปากของข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ด้วยริมฝีปากที่ชื่นบาน เมื่อข้าพระองค์ระลึกถึงพระองค์ขณะอยู่บนที่นอน และใคร่ครวญถึงพระองค์ทุกๆยาม พระองค์ทรงเป็นความอุปถัมภ์ของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะร้องเพลงด้วยความยินดีอยู่ในร่มปีกของพระองค์ จิตใจของข้าพระองค์จะแนบสนิทกับพระองค์ และพระหัตถ์ขวาของพระองค์จะค้ำจุนข้าพระองค์ไว้ พี่น้องในเช้าวันนี้ หากมีกำแพงใดกำลังกั้นชีวิตของเราระหว่างเรากับพระเจ้าอยู่ ขอให้เช้าวันนี้เป็นเช้าที่เราจะได้ทำลายกำแพงนั้นลง และเราจะได้มอบชีวิตและเชื่อมโยงกับพระเจ้าพระบิดาของเราด้วยกัน วันนี้พระเจ้าได้เข้ามาหนุนใจเราว่าพระองค์ทรงเป็นพ่อของเราเป็นองค์อุปถัมภ์ในชีวิตของเรา เพียงแต่ให้เราได้ชูมือต่อพระองค์ และยกพระนามของพระองค์ร่วมกันในเช้าวันนี้ ยกพระนามของพระองค์ร่วมกันในเช้าวันนี้ เราร้องฮาเลลูยา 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 องค์พระเยซูมีชัย
เราร้องฮาเลลูยา
ร้องด้วยกัน
เราร้องฮาเลลูยา เราร้องฮาเลลูยา องค์พระเยซูมีชัย เราร้องฮาเลลูยา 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 องค์พระเยซูมีชัย เราร้องฮาเลลูยา
เราร้องฮาเลลู ยา เรา
เราร้องฮาเลลูยา
ร้องฮาเลลู ยา เราร้องฮาเลลูยา
เราร้องฮาเลลูยา องค์พระเยซู
องค์พระเยซูมีชัยใช่
มีชัย
เราร้องฮาเลลูยา เราร้องฮาเลลูยา เราร้องฮาเลลูยาองค์พระเยซูมีชัยเราร้องฮาเลลูยาเราร้องฮาเลลูยาเราร้องฮาเลลูยาองค์พระเยซูมีชัยเราร้องฮาเลลูยาเราร้องฮาเลลูยาเราร้องฮาเลลูยาองค์พระเยซูมีชัย ชูนี้นิรันดร์ทรงพระสิริชูนี้นิรันดร์เรายกพระนามชูนี้นิรันดร์พระเยซูยังทรงพระชนยังทรงพระชนชูนี้นิรันดร์ทรงพระสิริชูนี้นิรันดร์เราย นย์ ชั่วนิจนิรันดร์พระเยซูยังทรงพระชนม์ยังทรงพระชนม์